สวัสดีครับ วันนี้ช่องน้าเอ๋พาเที่ยวมีข้อมูลเกี่ยวกับโครงการม สามสิบสาม เรารักกัน เป็นโครงการที่ช่วยเหลือเงินเยียวยา สี่พัน บาทนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับนะครับ แล้วก็วันที่จะลงทะเบียน วิธีการใช้เงินนะครับ มีอะไรบ้างวันนี้น้าเอ๋มีมาบอกครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงิน สี่พัน บาทนะครับ ต้องมีคุณสมบัติก็คือ ต้องเป็นผู้ที่มีประกันสังคมในมาตรา สามสิบสาม และต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย ต้องไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีเงินฝากในบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท เงินฝากเนี่ยนับจากวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ยกเว้นเงินที่นำไปลงทุนในกองทุนต่างๆนะครับ แล้วก็พันธบัตรรัฐบาล ลงทุนในตราสาร แล้วก็สลากออมสินนะครับ จะมีการลงทะเบียนและก็ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางธนาคารจะตรวจสอบข้อมูลและประมวลผลการคัดกรองในวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้งานและยืนยันผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับวงเงิน หนึ่งพัน บาทในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรับครั้งละ หนึ่งพัน บาทในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม วันที่ ห้า วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มใช้จ่ายสินค้าและบริการได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น ข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทำการขออนุมัตินะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่ช่องน้าเอ๋พาเที่ยวนำมาฝากกันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ ชมคลิปใหม่ๆ กดติดตามน้าเอ๋พาเที่ยวครับ ขอบคุณครับ